กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดกู้สู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวยาว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่าวยาวก็มาอยู่หมู่บ้านโนนสว่าง เมืองจำพรเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเข้ามาหาแม่ลูก 12 เนาะ ที่ทางเขตบ่าวแสนเพิ่นน่ะเนาะ ก็มีท่านผู้ใหญ่ใจดีนะติดต่อมาหาบ่าวยาวเนาะพี่น้อง ว่าให้บ่าวยาวน่ะซื้อเครื่องซื้อของมาให้เพิ่นเนาะ ก็คือน่าสงสารหลายตามที่เพิ่นบอกเนาะ บ่าวยาวก็ได้เดินทางเข้ามา มื้อนี้บ่าวยาวก็มากับอ้ายเนาะพี่น้องเนาะ
สบายดี
<laughs> ฝากติดตามเพิ่นแหน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง ก็แต่ก่อนไปบ่าวยาวก็คือฝากพ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตาม เข้าไปเบิ่งช่องของบ่าวยาวที่ช่องสำรองเนาะ บ่าวยาวบ้านป่าเนาะพี่น้อง เพราะว่าตอนนี้บ่าวยาวยังบ่ได้เอาคลิปลงเนาะพี่น้อง เพราะว่าก็ยังบ่มีผู้ติดตามหลายเนาะ บ่าวยาวก็เลยเอาลงช่องหลักก่อน เพราะว่าเป็นหยังบ่าวยาวก็ให้ติดตามเนาะ เพราะว่าช่องของบ่าวยาวน่ะเคยเกิดปัญหาขึ้นมาเทื่อหนึ่งแหละเนาะ ทีนี้น่ะบ่าวยาวย้านมันเกิดปัญหาขึ้นอีกเทื่อ บ่าวยาวก็เลยให้พ่อแม่พี่น้องเข้าไปติดตาม แล้วก็เข้าไปเบิ่งบ่าวยาวบ้านป่าเนาะ บ่าวยาวก็แรกๆ บ่าวยาวอาจสิถ่ายคลิปที่คนขายหน่อไม้เนาะพี่น้อง เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งไปก่อนเนาะ เพราะว่าถ้ามื้อใดมันเกิดปัญหาขึ้นมานะ บ่าวยาวก็ยังมีช่องสำรองให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะ คือช่วงหนึ่งบางหั้นช่องหลักของบ่าวยาวมีปัญหา ก็เลยเอาคลิปลงบ่ได้ 2-3 มื้อเนาะ ทีนี้งานที่ผู้ใหญ่วางให้บ่าวยาวมา เพิ่นก็ถ้าเบิ่ง คือว่าเป็นหยังคือล่าช้าแท้เนาะ เพราะว่าบ่าวยาวเข้าช่องเจ้าของบ่ได้ เหมือนว่าล็อกรหัสผ่านเนาะ บ่าวยาวก็บ่เข้าใจคือกันเนาะ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไปกดติดตามให้บ่าวยาวนะเนาะ บ่าวยาวก็สิพยายามเอาคลิปลงเรื่อยเนาะพี่น้อง ก็โอเคเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อเนาะว่าแม่ลูก 12 เพิ่นสิอยู่เฮือนอยู่ซานกันหรือบ่เนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งนำกันเลย
ไป ไป
เพิ่นบอก โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้บ่าวยาวก็ได้มาฮอดเฮือนซานเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะ กว่าสิเข้ามาเห็น กว่าสิมาเจอเนาะ ก็ค่อนข้างที่เข้ามาเลิก แต่ก็เข้ามาไกลเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพี่น้อง แต่ว่าแม่เพิ่นบ่อยู่เนาะ แม่เพิ่นไปไสบ่าวยาวก็บ่ฮู้ อันนี้ก็บ่าวยาวมาได้สักพักหนึ่งแล้ว แต่ก็บ่เจอเนาะ จักเป็นลูกไผเป็นลูกไผเนาะ นี่ได้ 12 คน บ่แม่นว่าทุกคนบ่นี่เนาะ โอเคเนาะพี่น้อง บ่าวยาวก็ได้ซื้อข้าวซื้อหยังมาให้เพิ่นเนาะพี่น้อง มื้อนี้ ซื้อแนวอยู่แนวกินเนาะ ยึบ อ่ะ แม่นนะ ไปแล้ว อ่ะ สบายดีไหมเนี่ย
สบายดี
โดย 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 มีแค่นี้บ่ครอบครัวเจ้าน่ะ
โดย มีแค่นี้แหละ
ที่ว่าแม่ลูก 12 บ่ 13 คือจักคน
โดย แม่นแล้ว
มัน สอง สี่ ไปไสกัน ที่เหลือไปไส
อยู่นำพ่อเขานำ อยู่นำพ่อ เฮ็ดงานเวียกนำ เฮ็ดเวียก
อยู่นอนอยู่นี่บ่ หรือว่าจั่งใด
แบบไปหลิ้นนำเด้ เขาไปหลิ้น
บ่ค่ำมานะ รวมมันทั้งเบิดนอนอยู่นี่จักคนนะ
นี่นะ8 คน
8 คน
โดย
โอ้โทษแล้วเจ้าชื่อหยัง
ชื่อว่าหวา
ชื่อว่าจะเป็นคนที่เท่าไหร่
17
ที่เจ็ด
เป็น บ่แม่นเป็นอันนั้นเอื้อยกกเขา
เป็นเอ้ยกก
โดย
เอ้ยกกจักปีนะ
17
ฮอดเช้าแล้ว
อ๋อโดยมีจักคนลูกเจ้าน่ะ
โหฮอดแล้วเด้ คนเดียวนี่แหละ
คนเดียวผัวเด้
พวกคนไหนฟ้าแล้ว
อ๋อแม่ห้างว่าเจ้าน่ะ
โดย
โอ้จักปีแล้วนี่นะฮอดแล้วบ่ปี
3
3 เดือน
โดย
นี่ก็7 ปีเลยนี่8 ปีเลยนี่
โดย ใช้อันผู้น้องผู้นี้นี่ ติดกับไผ
ติดกับมีเอื้อยผู้หนึ่งอีกเด้ มีเอื้อย
อ๋อ โดยแม่ไปใช้แม่นะ
แม่ไปเกี่ยวข้าว
แม่ไปเกี่ยวข้าวเจ้ามาได้ใช้เจ้านะ
โดย ค่อยนะ มาแต่บ้านผัวเพิ่นแหละป้าผัวก็มาอยู่บ้านเขาเอง
เมื่อมาแต่บ้านผัวปะผัวเฮางงเอาไหมปะผัวแล้วเมื่อหาหยังเมื่อหาเพิ่นเฮ็ดหยังน่ะ
เมื่อคนไปป้าเขามาส่งเด้มันก็อยู่นำแม่บัดนี้แหละ
อ่ะเอาไหม มื้อนี้จะมาแต่ไสมื้อนี้
มันหาหน่อไม้
มาแต่หาหน่อไม้
โดย
อันนี้บ่
โดย อยู่พาหน่อไม้ซื้อข้าว
อ๋อ บ่ได้มีไร่มีนาบ่เจ้าน่ะ
บ่มี
อ๋อ โดย ผู้น้อยสุดอันของน้องเป็นผู้นี้บ่
ผู้นี้
จักปีแล้ว
บ่จักกันแหละ
แม่ได้ซะผู้แม่จักปีจ้ะแม่จ้ะ
แม่นะ 30
แม่30 อ๋อ
30แม่นั่นแม่ป้าว่าหันละเบิ่งแล้วจะเป็นใบจะมันควรเด้
<laughs> ตกใจเลยพี่น้อง แม่30เจ้า17 ปีป๊อด ได้ลูก12 คน บ่ได้เฮ็ดหยังบ่อะไรบ่
ก็ว่าได้
<laughs> เออบ่เป็นหยังดอกเฮ็ดจั่งใดมันเกิดมาแล้วเนาะ
โดย
โดย
ก็หาเลี้ยงไปแบบนี้แหล้วหาหน่อไม้ซื้อกับอันนะซื้อข้าวให้น้องกิน
อื ม โทษแล้วอันเป็นหยังกับผัวคือปะกัน
ก็ป้ากันเนาะเขาบ่อันนะหมากก็แพงกับป้าอะไรแหละบ่ขึ้นคอยักเถื่อ
เป็นหยังน่ะเพิ่นบ่ดีแบบใดบ่ให้ฟัง
บ่ดีแบบเตะตี
เตะตีเจ้าหั่นบ่
โดยเขาก็บ่อยู่แล้วเขาก็มาส่งเขาก็เมื่อ
อื
คอบ่ได้คอยักเถื่อจน2
ม
ปีแล้วยังบ่ได้คออยู่
อ๋อปะกันแต่เฮิงแล้วบ่
ก็ ถึงแล้วได้
สิกลับไปหาเพิ่นอยู่บ่
<laughs> บ่แล้ว
อ๋อ เพิ่นเคยเตะถึกเตะถึกตีบ่น่ะ
โดย
อ๋อ
แล้วบ่ได้กินแล้วเพิ่นก็ให้
กินหยังน่ะ
บ่ได้กินแบบเพิ่นก็มองยามานี่แหละ
เพิ่นติดยาบ่
บ่ได้กิน โดย
อ๋อ
ฉันไล่ได้เงิน ยังบ่ได้แล้วก็ให้
แล้วหามาให้บ่บัดนี้
<laughs> ก็หามาให้แล้วเนาะ
หามาให้แล้วเอาคืนเดียวติ
ก็เอาคืน
บัดเอาคืนมันเอาหลายกว่าเก่าติ
โดย
อื
<laughs> ไม่ได้เอาหมดนะ
ม อารมณ์ดีเนาะ <laughs> โดยโดยโดยแล้วถามแล้วบ่กินนี่บ่กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
ยังกินยังบ่ทันกินน้ำมาทานน้ำไม้
ยังบ่ได้กินข้าวสวยบ่
โดย แบบมาต้องเห็นแล้วก็ไปหาหน่อไม้มื้อเช้านี่ก็ไปซื้อข้าว
มาแต่โรงเรียน
โดย <laughs> แล้วก็กลับไปหาหน่อไม้อีก
ปอเพิ่นสิออกไปฮอด โดยโดยโดยอันที่ดินที่ดอนนี่เป็นของเจ้าใช่บ่
เป็นของเอื้อยนี่เด้เฮือนหลังนี่เอื้อยน้อง
อ๋อบ่แม่นบ่แม่นอยู่ที่ดินเพิ่นบ่นี่นะ
โดยอยู่ที่ดินเพิ่นอาศัยของเพิ่นนี่แหละตะกี้ก็อยู่บ้านเก่าเพิ่นเน้นผิดกับพ่อเพิ่นเลยเพิ่นออกมาพี่แบบก็ผิดกันเด้
โอ้โดยโดยอ๋อนั่นน่ะหน่อไม้พี่น้องเพิ่นมาแต่หาหน่อไม้เต็มกระสอบกระเป๋าอยู่โอ้ย
เมื่อไหร่ก็ไปหาว่าจะได้ว่าแห้ง
โดย
ไปตั้งแต่เช้า
ไผจะเอาน้องนี่
เด้น้องคนนั้นแหละผู้ชายอันน้องผู้หญิงกันนะ
อ๋อ
เดี๋ยวไปหาข้าวมันเถอะไปหาหน่อไม้ขายซื้อข้าว
ไปแต่เว้นแล้วเอ้ยไปแต่เช้าแล้วบ่
ไปมาต้องเห็นแล้วก็ไป วาง 7-8 โมงนี่แหละ9 โมง
โดยโดยโดย
กระป๋องขนมอมจัก
หาหน่อไม้หน่อมันนี่บ่มาเลี้ยงครอบครัวกันกินแต่เด้
โดย หาเลี้ยงน้อง
อ๋อ
บ่ได้อยู่เลยแต่ละมื้อน่ะไปหาหน่อไม้คู่มื้อ
เนาะเอาผู้เอาผัวก็ยังครอบครัวเจ้าของก็บ่มีกินอยู่แล้วยังแบบบ่ดีนะพี่น้องยังดูแลครอบครัวเจ้าของบ่ได้อยู่ เจอปัญหานี้มาจักปีแล้วหรือว่าตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดมัน <laughs> มันหลายปีดอกตั้งแต่เกิดนั่นแหละหาแบบนี้นะไปคู่มื้อหาหน่อไม้นะบ่ได้ขาดบางเทื่อก็มีรถก็ย่างไปแต่เช้า
โดยโดยโดยชื่อหยังนะจ๊ะนะ
ชื่อว่า
ชื่อว่าเนาะอันพ่อเด็กน้อยยังอยู่นำกันอยู่บ่
บ่ได้อยู่ได้
อ๋อแม่ก็แม่ฮ้าง
โดย
ลูกก็แม่ฮ้างแม่นบ่
โดย
อ๋อ
แม่ฮ้างหมด
อ๋อโดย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 ไผสิปลูกเรือนซานให้เจ้านี่
เอ้ยน้องนั่นแหละก็ปลูกให้อันนี้พ่อลุง พ่อลุงนั่นแหละปลูกให้
โดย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 เอาน้องหล่ะกินขนมไหมเราก็ลืมบอกให้กินแล้วบัดนี้อ่ะ
ขอบใจ
โดยอ่ะ
ขอบใจ
กินรสกินรสน้องหล่ะคนนี้ยังกินบ่ได้อ่ะ
กินบ่ได้ดอก
ดีใจอยู่บ่นี่เฮามาให้
ก็ดีใจ
โดยโดย
ดีใจแล้วก็คือครอบครัวพ่อ
แกะหน่อย
ได้เงินก็บ่เคยซื้อแบบให้น้องไว้นี่นะขนมขนมอยากกินน้ำเขาอยากได้ของเชื่อก็บ่ได้มีชื่อเขากับเขานะ
โดยโดยโดย
ก็ขนาดชื่อก็ดำพันสองพันอันนั้น
คือว่าบางแสนเพิ่นซื้อนั้นมาให้บ่
โดย
ได้โซลาร์เซลล์ให้บ่
โดย
อ๋อได้แสงสว่างกลับคืนมาหลายเติบอยู่เนาะ
โดยก็ดีใจค่ะ
โดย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 แล้วเคยคิดเคยฝันบ่ว่าสิมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย
ก็บ่เคยคิดจักเทื่อได้
อารมณ์ดีแท้เป็นจังได๋เดี๋ยวนี้
อาย
อาย <laughs> บัดตั้งว่าบัดบ่แสนมาคือบ่ได้หัวติอ้อยปานนี้
คือกันนั่นแหละ
ติ อ้ายก็เบิ่งอยู่ เพราะว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเด้อ เพิ่นติดต่อมาหาทางอ้ายน่ะ ว่าให้อันนั้น ตอนแรกเพิ่นบอกให้ซื้อไฟโซลาร์เซลล์ แต่ว่าอ้ายเห็นแล้วอะ อ้ายก็เลยบ่ซื้อมา เลยเปลี่ยนไปซื้อข้าวต้มขนม ข้าว มีข้าวสอบ มีปลากระป๋อง มีไข่ มีหมี่ มีข้าวต้มขนม มีนมเนาะ เพื่อมาได้ต้อน แล้วก็พอได้บรรเทา ข้าวอัน <laughs> จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง ข้าวนี่ สอบนี่ กินได้จักมื้อ สามมื้อ
เดือนปลาย
ฮะ?
ได้เดือนปลาย
ฮอดอยู่บ่
ฮอดอยู่
12 คนเด้ อ๋อ เนาะ
บางเทื่อเขามาก็บ่ได้กินในเฮือน กินแบบเอื้อยน้องแล้วก็แล้วมา
โดย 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 บ้านเกิดเมืองนอนของน้องก็แม่นบ้านนี้โดยตรงเลยบ่?
โดย โดย บ้านนี้แหละ
อันโทษแล้วพ่อน่ะ เพิ่นเป็นหยัง เพิ่นปะกันบ่ หรือว่าเสียชีวิตอีหยัง?
ปะกันแล้ว
ปะกันแล้ว โดย เพิ่นไปอยู่ไสเดี๋ยวนี้?
ก็อยู่บ้านเขานั่นแหละ
บ้านเพิ่น
เพิ่นอยู่บ้านเพิ่นพุ่นแล้ว
โดย โดย โดย
นี่ แบบเขาไล่เมือเลย อยู่ไปกะเตะแม่เตะ
อันนั้นกะเตะแม่อีก
โดย
อ๋อ
ตีให้กะเตะแหละ ตีคุมื้อนะฮะ
อ๋อ
ยังบ่ได้หยังก็แบบบ่มีเงินเลย ข่มเหงเอา
ข่มเหงเอา
โดย
อันนั้นเพิ่นก็เล่นกินคือกัน
โดย
เพิ่นจักปีเพิ่นน่ะ?
ก็บ่จักกันได้
บ่จักปี เพิ่นบ่ได้มาหาเจ้าบ่?
โดย บ่ได้หาจักเทื่อได้
บ่ได้มาหาลูกเต้าลูกหยังบ่?
บ่
เจ้าก็บ่ได้ไปหาเพิ่นบ่ เมือหาเพิ่นบ่?
บ่ได้ไป บ่มีเวลาไปนะ แบบหาข้าวคุมื้อนี่
ขัดสนในชีวิตนี่มันอีหยังที่สุดเดี๋ยวนี้ ทุกอย่างบ่?
ทุกอย่างนะ
อ๋อ ว่ามันทุกอย่างอะเนาะ โดย ลูกตั้งว่า 12 คน 13 ทั้งหมอน้อยนี่บ่นี่
โดย
ค่ำบ่แม่ลาวสิ แม่เจ้าสิมานะ
ลาวไปนอนอยู่พุ้นเลยได้อ้าย
อ๋อ มีแต่เจ้าบ่นอนอยู่นี่นะ
โดย มีแต่ข้อยกับน้องเขาแหละนอน
โดย โดย โดย
ลาวไปแต่เดือน
เกี่ยวข้าวนะ เกี่ยวข้าวนาไผนะ
นาเอื้อยน้อง แบบเขามาเอาเนี่ย แบบมีข้าวกินแล้วเขาก็มาเอา
อ๋อ เพิ่นให้เท่าใดบัดนี้
แบบไล่เป็นสอบข้าว หาสอบแบบว่าให้
โอ้
แบบไปช่วยเขาเนี่ย
โดย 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 เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ รับจ้างเอาข้าวมากินเนาะ บ่ได้รับจ้างเอาเงิน จนแล้วพุ้นบ่ ซอยเพิ่นจนแล้วพุ้นบ่?
โดย จนแล้วพุ้นแหละ ก็ปั่นแล้ว แล้วก็ปั่นให้ แล้วก็เมือบัดนี้
อ๋อ คือว่าอันไปขายหน่อไม้อยู่หลงเห็นน่ะ ได้ไปย่างไปบ่ คือ
ย่างไป
ย่างไป
โดย ป๊า ย่างไป ถ้ามีรถกับป้ามาก็ย่างไปแต่เว็นกับแม่น่ะ ก็ไปซื้อข้าว มีข้าวกินแล้วก็ไปซื้อขายหน่อไม้
บ่ เบิ่งอ้ายครับ เบิ่งรถอ้ายเข้ามาก็เบิ่งเหิงหนึ่ง โดย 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 เอ้า แกะกินบ่ได้บ่น่ะ?
แพงไว้
น้องๆ ในโรงเรียนอยู่บ่?
คนนี้เรียน
อ๋อ เจ้าเลย
บ่ได้เรียน
บ่ได้เรียนเลยบ่? วันนี้เพิ่นปิดเทอมบ่ หรือว่าจั่งใด?
ปิดเทอมวันเสาร์นี่มีนะ
อ๋อ มัน <laughs> คันมื้อปกติก็ลงอยู่เนาะ
โดย ปกติก็ลงแล้ว ก็ลงแล้วก็ เราลงเรียนแล้วก็บ่ได้ไปเด้ หา
โดย โดย
โดย เนาะ โดย เอาลูกเอง
เนี่ยหน่อไม้นะพี่น้องเนี่ย มาหามานะ อัน แม่นบ่นี่ นี่ก็หน่อไม้เนาะ แล้วนั่นเด้ บ่แม่น ว่าสิถามว่าเบิดนี่นั่น ได้ข้าวเท่าใดนี่?
ได้ 2 โล
2 โล
โดย
มันได้ 16,000 นี่จัก
โดย แบบหน่อไม้ก็ช่ำกล่อง 10 บางเทื่อก็แล้วแต่
อ๋อ โดย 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 โดย
ขายได้ก็
เนาะพี่น้อง แม่นอยู่แล้ว
<laughs>
บ่าวแสนเพิ่นเข้ามาแต่เฮิงแล้วบ่?
โดย แต่เฮิงแล้ว
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวจั่งใดมื้อนี้น่ะ เดี๋ยวข้อยสิเอาเงินให้เด้อ พอได้ซื้ออยู่ซื้อกิน
โดย
อ่ะ โดย ไว้จะซื้อข้าวซื้อน้ำกินเด้อ
โดย
แล้วบัดนี้เฮาสิถามความรู้สึกของเจ้าก่อน เป็นแบบใดตอนนี้?
เมื่อยได้หาแบบนี้กัน
บ่แม่นอันดีใจแบบความตื้นตันแบบว่าดีใจนะ
ก็ดีใจหลาย
สุดๆ เนาะ
โดย ดีใจหลายค่ะ อีหลี ได้พักผ่อนนะ
โดย
เทื่อก็บ่เคยพักผ่อน
มันก็เมื่อยเนาะ
โดย เมื่อย
บ่มีฮอดมื้อเวลาพักผ่อน
โดย มีเวลาแบบไปคุมื้อนะ
อ๋อ
แล้วน้องไปโรงเรียนก็หยุดก่อน แบบเอื้อยไปหาหน่อไม้กันเด้อ
โดย โดย โดย
มันขาดแล้ว มันขาดแบบ โอ้ย ทุกอย่างเลย
อ๋อ โดย
บ่ได้ไปก็บ่ได้กิน หิวแต่ละมื้อก็บางเทื่อก็บ่มีข้าวกินก็
จ้า จ้า
โดย จ้า บางเทื่อก็บ่ได้กินข้าวเลย อดไว้แล้ว
โดย โดย
แบบบ่มีข้าวกิน ช่อนก็ไปหาแต่เช้าไปขาย
อันนี้น่ะเป็น เพิ่นว่าอาจารย์เด้อ เพิ่นว่าให้ เพิ่นอาจารย์อยู่ฝั่งไทยที่เพิ่นซื้อเครื่องซื้อของให้หั้นล่ะ ก็คือสุดท้ายนี้เฮาน่ะ อ้ายน่ะว่าอยากให้โตน่ะขอบบุญขอบคุณเพิ่น อวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงอะเนาะ
สิเป็นอยู่บ่
เฮียนเอาเด้อเฮ้ย นบมือขึ้นเด้อ
โดย
เอาน้องหลานนบมือขึ้นดู
ยกมือก็ยกหน่อย
นบมือขึ้นเด้อ ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงเด้อ สิดอก สุข
ขอให้รวยเด้อ
ร่ำรวยเนาะ
ขอให้เพิ่นร่ำรวย ไข้ได้
เพิ่นทานมาเท่าใดก็ให้กลับไปหาเพิ่น 10 เท่าพันเท่าล่ะเนาะ โดย ก็คือว่าแนวมันดีๆ เนาะ จ้า จ้า โอเค จั่งใดมื้อนี้อ้ายขอโตกลับก่อนเด้อ สิได้บัดนี้เด้อ จั่งใดมื้อหน้ามื้อหลังอ้ายสิเข้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งเนาะ ถ้ามามีโอกาส สบายดีก่อน
สบายดี
โดย จ้า โอเคเนาะพี่น้อง เรื่องราวของเรากะ บ่าวยาวกะยังบ่เคยมาเห็นตัวจริงเนาะ มื้อนี้บ่าวยาวก็ได้มาเห็นตัวจริงแล้ว คืออายุแม่น่ะประมาณ 30 ปี เป็นแม่ฮ้าง ลูกก็ 17 ปี เป็นแม่ฮ้าง รวมทั้งเบิดอยู่นำกันน่ะ มีลูกมีเต้ามีหลานก็ 10 ปลายคนนะพี่น้อง ลูกแม่ดีนั่น 12 คนเนาะ ก็คือที่ดินตอนหญ้าที่อยู่นี่ก็อยู่นำเอื้อยนำน้องเนาะ บ่แม่นของเพิ่นเอง ถ้ามีพ่อแม่พี่น้องอยากปลูกสร้างเนาะพี่น้อง ปลูกสร้างเฮือนซานให้เพิ่น หรือว่าที่ดินที่เดินให้เพิ่น ก็ติดต่อสอบถามบ่าวยาวได้คือเก่าเนาะ ทางเฟซทางไลน์เนาะ ก็เป็นอีกขอบเขตหนึ่งที่ลำบากสุดๆ เนาะ น้องก็ต้องไปหาหน่อไม้มา เพื่อได้ข้าวน้ำจำปากินเนาะ เพราะว่าถ้าบ่เฮ็ดก็บ่มีกินเนาะ แต่ว่ามันหลายคนพี่น้อง เพิ่นก็บ่อยากมีดอกลูกเต้าหลาย ก็เฮ็ดจั่งใด ในเมื่อมันเกิดขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้อง ก็ตามโชคชะตากรรมเนาะ ก็โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิต้องขออวยพรให้เพิ่น ท่านผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่ทางฝั่งไทยเนาะ เพิ่นเป็นอาจารย์อยู่ทางฝั่งไทย เพิ่นบ่ให้ออกชื่อ บ่าวยาวขออวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง สุขกายและสบายใจ อายุมั่นขวัญยืนเนาะ ทานมาให้เท่าใดกลับไปหา 10 เท่า พันเท่า ร้อยเท่าเนาะ นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเด้อ สาธุ บ่าวยาวต้องขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวยาว ขอบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆ คนที่ติดตามและให้กำลังใจบ่าวยาวตลอดๆ มาเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คือฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวยาวคือเก่าเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวยาวได้ทำคลิปต่อไปเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้บ่าวยาวก็สิต้องขอเอ่ยคำว่ากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดกู้สู่ทุกคน